สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าตำนาน วันนี้เราจะพุ่งทะยานสู่ล้านนา ดิ่งลึกปริศนาพระธาตุดอยสุเทพ ท่ามกลางยอดเขาสูงเสียดฟ้าและม่านหมอกหนาทึบ เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อพระสุมนทเถระอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาจากสุโขทัย และนี่ไม่ใช่ของธรรมดา ทันทีที่ถึงล้านนา ปาฏิหาริย์บังเกิด พระธาตุแยกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งอยู่วัดบุปผาราม แต่อีกส่วนล่ะ พระเจ้ากือนาไม่รอช้า ต้องหาชัยภูมิที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อัญเชิญพระธาตุขึ้นหลังช้างเผือกมงคลทันที ช้างมงคลมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตก บุกป่าฝ่าดง ไต่เขาสูงชันแบบไม่รู้จักเหนื่อย ทะยานขึ้นไป จนถึงยอดดอยสุเทพ ทันใดนั้น ช้างหยุดกึก แผดเสียงร้องกัมปนาทสนั่นป่าสามครั้ง เดินวนขวาทำทักษิณาวัตร แล้วล้มลงปลิดชีพตัวเองทันที สัญญาณชัดเจน เทพเทวาเลือกที่นี่แล้ว นี่คือที่ประดิษฐานถาวรขององค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ ตำนานความศรัทธาที่ทั่วโลกต้องจารึก ชอบเรื่องลี้ลับสัตว์ใจแบบนี้ใช่ไหม กดติดตามช่องเรื่องเล่าตำนานด่วน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ